When I'm with you.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไซโกะฟรีสปินอีกเช่นเคยนะเพื่อน ก่อนอื่นนะคะไซโกะก็ต้องขอขอบคุณนะสปอนเซอร์หลักของเราก่อนเลยนะคะ เว็บ AMBUFA นะเพื่อนเว็บตรงมั่นคงปลอดภัย 100% เลยนะคะ ฝากถอนแบบระบบ auto นะเพื่อนแถมยังรองรับ True Wallet ด้วยนะคะ โอเคนะใครสนใจนะคะ อยากจะลองเล่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกะนะ วันนี้นะคะไซโกะก็มารีวิวเกมนะคะ ในค่ายอามีเบตนะเพื่อนราชามายะนะ ใครสนใจอยากจะเล่นแบบนี้ก็สามารถมาเล่นกันได้นะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมเลยนะเพื่อนว่าหน้าตาเกมข้างในจะเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่แบบฟอร์มการจ่ายเงินนะ ก็ประมาณนี้นะ ใครที่มาเข้ามาเล่นแล้วนะ มาดูตรงนี้ได้นะ ว่าคำอธิบายฟรีเกมยังไง ช่องจ่ายเงินยังไง กฎของเกมยังไงนะ มา เดี๋ยวเรามาดู bet ขั้นต่ำนะเพื่อน bet ขั้นต่ำก็6บาทนะ ก็ bet สูงนิดนึงนะ แต่เงินรางวัลคือแรงพอตัวนะเพื่อน เดี๋ยวปรับ bet สัก 15 บาทก่อนก็แล้วกันนะ ปล่อยเล่น auto แบบ100ไปนะเพื่อน เราก็มาพูดแล้วโหแป๊บเดียวก็ได้เงินรางวัลมาแล้วนะคะ scatter เข้าง่ายมากนะเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าเราเข้าเล่นอ่ะจะง่ายหรือเปล่านะเพื่อน ต้องมาดูกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเกมนี้ โอ้โห แป๊บเดียว โอ้โห free spin เข้านานเพื่อน โอ้โห ได้มา50เฮ้ย ตัวนี้นะ แปลงกายนะ เป็นอสูรกายนะ ได้มา37 บาทนานเพื่อน ยังไงครับเนี่ย โอ้โห มาแยะ โอ้โห ได้มา100คูณ2โอเค ก็ได้มา287 บาทนะ คะแนนเกมฟรีหรืออะไรอะไรประมาณนี้แหละ อ่ะ big win นะเพื่อน287 บาทเลยนะ มา เดี๋ยวเรานะคะจะปา bet 30 ดูให้เล่น auto ไปนะเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าเราเล่นนี้จะรอดไหมนะ ขอให้ได้ขอให้โดนนานเพื่อน นานๆทีเปลี่ยนค่ายเกมเล่นนะ ปกติก็จะรีวิวเกมแต่ค่าย PG Slot ใช่ไหมเพื่อนๆ ก็มารีวิวเกมนี้อยู่ในค่าย Amibet ให้ดูนะคะ บอกเลยคือเกมค่ายนี้คือแบบเงินรางวัลเขาแบบโคตรโหดอ่ะ ต้องมาเล่นดูนะคะ ต้องมาลองดูนะคะ ใครที่แบบอยากจะหาเกมค่ายอื่นเล่นดูว่ามันแจกหรือไม่แจกก็มาดูคลิปนี้นะ ก็เล่นด้วยอัดด้วยอย่างนี้แหละนะเพื่อน มาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ทุนเนี่ยไม่เหลือแล้วนะเนี่ย กำไรลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเพื่อน โอ้โห ทุนก็ยังไม่ได้ กำไรก็ลด อ้าว เอาไงล่ะ เฮ้ย มาเหอะ free game โอ้โห มา ดีนะยังมีแบบ ขยิบขย่อนมาให้เราเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย 50เกลือจริงๆเพื่อนๆ โอ้โห 50 บาท โอ้โห 75 จะหมดแล้วนะเนี่ย ตังจะหมดแล้วนะ ยังไม่มาอีกเหรอ scatter โอ้ ดอกนี้ big win เพื่อนๆ โอ้โห ยังมี เงินประทังชีวิตต่อไป 850 บาทเลยนะคะ โอ้โห นี่นะตัววายมา งั้นก็ไม่รอดแล้ว 20 ก็แตกง่ายของเขาอยู่นะเพื่อน โอ้โห ดูดิ 150 15 บาท อ้าว อ้าว มาดิ โอ้โห มาดิ free game มาดิ <laughs> นานเพื่อนยังไม่เข้า โอเคนะ ใครที่อยากจะลองเล่นแบบนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ โอ้โห free game เข้าเฉยเลย โอเค ดอก2นะคะ free game เข้าดอก2นะคะ เราได้7 free spin หรือการหมุน10การหมุน7นะ โอ้ ได้มา75 บาท ไม่คุ้มเลยนะ เฮ้ย มันไม่คุ้มนะเนี่ย J 5 บาท เฮ้ย ดอกนี้ยังไง โอ้โห 2,400 คูณ2 มาดิ ก็เรียบร้อย 4,900 เพื่อน 4,900 เออ กูว่ากูพอแล้ว อ่ะ กูจบแล้ว กูเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะ โอ้ ระดับ mega win super mega win มาดิ โอ้โห 4,900 ให้มันได้อย่างงี้สิ ราชามายะนานเพื่อนเกมนี้ 4,000 นะคะ 975 บาทนะ โอเคนะเพื่อนก็ได้กำไรที่เรียบร้อยนะ เอาทุนมา 1,000 บาท ได้เงินกลับไปใช้ได้ต้อง 4,000 กว่านะเพื่อน โอเค อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครดูนะ เพื่อนมาเล่นดูว่าจะรอดไหมนะ ก็เล่นแล้วมันรอดนะเพื่อน อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อน ก็ต้องขอตัวลาเหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย